สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม และแล้วเวียดนามพวกเขาก็ไปรอชิงชนะเลิศ เป็นทีมแรกได้สำเร็จ โดยผู้ทำประตูจากกองหน้าความหวังของเวียดนามเหงียนเทียนลินครับ แต่ต้องบอกว่าระหว่างเกมเวียดนามกับอินโดนีเซียนี่มันกันเหลือเกินครับ โดยเฉพาะพี่เขาคนนี้แหละครับเหงียนวานเฮาใครๆก็เอาพี่เขาไม่อยู่เรียกว่าพี่เขาพร้อมจะมีเรื่องในทุกๆขณะ ขนาดพี่เขามีใบเหลืองติดตัวแล้วความร้อนแรงไม่มีหมดจะเต็มทุกลูกทุกดอกครับ ซึ่งภายหลังจากที่เวียดนามเข้ารอบไปสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ จากแฟนฟุตบอลเวียดนามครับ บางคนก็บอกว่าผู้เล่นของเวียดนามมีความสามารถเหนือกว่ารายการนี้มากมาย ควรเลิกที่จะลงแข่งขันได้แล้วบางคนก็บอกว่าผู้เล่นอินโดนีเซียพวกเขาเล่นได้อย่างสกปรกและอันตรายมาก บางคนก็บอกว่าอาเซียนยังไม่ชินกับความแข็งแกร่งของเวียดนามอีกหรือ และบางคนก็บอกว่าไม่อยากชนะแล้วมันน่าเบื่อไปไหม อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเวียดนามภายหลังจากที่พวกเขาเข้ารอบชิงชนะเลิศมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง เป็นทีมแรกไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มกับคอมเมนต์แรกจากแฟนฟุตบอลเวียดนามครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยพวกเขาเล่นสกปรกเกินไปแล้ว แพ้ชนะจริงๆแล้วมันต้องเล่นให้สวยงามกว่านี้ ดูผู้เล่นเวียดนามของเราเล่นกันได้อย่างสมศักดิ์ศรี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวอินโดก็อ้างอีกว่าสนามของเวียดนามไม่ดี พวกเขาไม่ชิน และพวกเขาเองก็ไม่เคยยอมรับกับความพ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกมนี้อินโดนีเซียพวกเขาเล่นรุนแรงเกินไปแล้ว พวกเขาใช้อารมณ์ในการเล่น และอาจทำให้นักเตะของพวกเราบาดเจ็บได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแฟนฟุตบอลเวียดนามตอนนี้ต้องใส่เสื้อหนาวกันทันที เพราะพวกเรารู้สึกหนาวกับฟอร์มของนักเตะของพวกเรามาก ครับ เอาที่สบายใจนะครับแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชนะแล้วฉันก็รู้สึกอารมณ์เสีย อาเซียนเนี่ยมันไม่จำเป็นแล้วสำหรับเวียดนาม สุดยอดที่สุดครับเวียดนามครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอบแรกมันก็ดูน่าตื่นเต้นอยู่หรอก แต่ตอนนี้มันไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรแล้ว หวังว่าเวียดนามของเราจะชนะและทำให้อาเซียนสงบสุขเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดเนี่ยพวกเขาเล่นได้อย่างรุนแรงมากมาย ส่วนเหงียนเทียนลินของพวกเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันต้องบอกเลยว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันบอกเลยว่าผู้เล่นเวียดนามของเราแข็งแกร่งขนาดไหน ไม่มีทางที่เวียดนามของเราจะชนะทีมอาเซียนเพียงแค่ลูกเดียว เพราะฉะนั้นแล้วรอบชิงชนะเลิศใครก็ได้ ฉันไม่มีความรู้สึกกังวลกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกว่าผู้เล่นของอินโดนีเซียจะไม่เล่นฟุตบอล พวกเขาพยายามเล่นมวยซะมากกว่า หรือพวกเขาถนัดมวยเป็นหลัก แหม เวียดนามก็ใช่ย่อยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันอยากจะถามเหลือเกินว่าโค้ชออนไลน์อยู่ไหน ไหนใครบอกว่าเหงียนเทลินเขาเล่นไม่ดี วันนี้เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไหนอินโดนีเซียใครที่บอกว่าจะเอาชนะเวียดนามครับ ตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามของเราเนี่ยมีประตูอยู่แล้วในบ้านของเราเอง แต่อินโดนีเซียพวกเขาไม่มีโอกาสทำประตูในบ้านของเขาเอง หวังว่าเวียดนามจะชนะในรอบต่อไป อินโดพวกคุณเองเนี่ยก็แค่แข็งแกร่งภายในบ้านครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดนีเซียจริงๆแล้วพวกคุณควรที่จะโดนจุดโทษมากกว่า การเล่นของพวกคุณเนี่ยสกปรกมากๆ เกมของคุณเหมือนสนามที่มันสกปรกแม่ว่าทีมอื่นเขาอย่างนี้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดเขาคงถือคติที่ว่าเล่นให้หนักจัดให้หนักอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอาเซียนต้องเปลี่ยนแปลงการเล่นที่รุนแรงแบบนี้ อินโดนีเซียพวกคุณอยากเล่นฟุตบอลหรืออยากเล่นกังฟูเป็นหลัก พวกคุณนะไม่สมควรเป็นนักบอล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบความสามารถของพวกเราในตอนนี้ของนักเตะเวียดนาม นักเตะพวกเราตอนนี้ดีเกินไปมากกว่าอาเซียนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณปาร์คกำลังจะสร้างกับแฟนเวียดนามก่อนที่เขาจะต้องจากไป เขาเองน่าเกรงขามมาก และอินโดนีเซียก็คือทางผ่านที่ดีของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยเล่นได้ดีเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่เวียดนามของพวกเราเหนือกว่าเขาอีกระดับหนึ่งแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรานักรบมังกรแดงของพวกเราเนี่ยส่งความชอกช้ำให้กับนักเตะอินโดอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้หลายทีมจากอาเซียนจะได้คุ้นชินกับเวียดนามว่าเวียดนามของพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากชนะ แต่มันก็ต้องน่าเบื่อกับคำว่าชนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดนีเซียพวกคุณควรไปปรับปรุงเรื่องของแฟนบอลและวัฒนธรรมในการเชียร์ของแฟนบอลพวกคุณ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อินโดนีเซียจะชนะเวียดนามได้ และในครั้งนี้เราพร้อมแล้วกับการคว้าแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันกำลังดูทีมอินโดนีเซียอยู่ บางครั้งทีมเวียดนามอาจเป็นสิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลักฐานชัดเจนแล้วเมื่อผ่านไป เก้าสิบ นาที เวียดนามเองเอาชนะอินโดนีเซียได้อย่างง่ายดาย และหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือทีมชาติไทย ฉันจะแสดงให้พวกคุณได้เห็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าภูมิใจมากกับทีมรักของฉันเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยความแข็งแกร่งแบบสุดๆ มันชัดเจนว่าเวียดนามของเราแตกต่างแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วนักเตะของเราชินกับสนามแบบนี้มากกว่าหญ้าที่อ่อนไปมันทำให้นักเตะของเราเตะได้ยากครับตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางครั้งอาจารย์ปาร์คมีเคล็ดลับมากมายที่จะเอาชนะทุกๆทีมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผลลัพธ์ของการแข่งขันบอกอะไรได้มากมายแฟนคลับของเราเองไม่จำเป็นต้องยั่วยุชาวอินโดนีเซียเพราะเราเนี่ยดีกว่าอินโดมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามพวกเราเนี่ยต้องชนะทีมที่อ่อนแออีกครั้งหนึ่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกมนี้นะเทียรินเขายอดเยี่ยมมากส่วนแฟนคลับของอินโดนีเซียและชาวอินโดนีเซียขอให้คุณร้องไห้ไปเถอะพรุ่งนี้คุณเองก็กลับบ้านแล้วเอาอย่างนั้นเลยนะครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นเวียดนามแสดงสปิริตและแสดงการเล่นที่ยอดเยี่ยมให้อินโดนีเซียได้เห็นและคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่ายังคงชอบดูที่เวียดนามจะเจอกับไทยมากกว่าในรอบชิงชนะเลิศฉันอยากชนะไทยมากกว่ามาเลเซียเรียบร้อยแล้วครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามภายหลังจากที่เอาชนะอินโดนีเซียไปสองประตูต่อศูนย์และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและพรุ่งนี้แล้วครับได้เวลาที่ทีมชาติไทยของเราแฟนฟุตบอลชาวไทยของเราจะต้องไปส่งเสียงเชียร์นักเตะทีมชาติไทยของเราทัพช้างศึกต้องการกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนครับซึ่งพรุ่งนี้นักเตะทีมชาติไทยครับจะต้องเจอกับทีมมาเลเซียซึ่งมาเลเซียนำเรามาก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านของเขาเองแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่านักเตะไทยของเราจะสามารถเอาชนะมาเลเซียได้และก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอนครับผมขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนฟุตบอลชาวไทยช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักเตะไทยเอาชนะมาเลเซียและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับผมวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไทยแลนด์สู้ๆ